วันนี้ก็ได้ <coughs> มาเยี่ยม วัดป่าระกำเหนือ อำเภอตำบลป่าระกำ <coughs> อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นวัดของท่านพระครู นิโครธจัญญานุยุตหรือพระท่านมุ้ยที่ คนทั้งหลายรู้จักกันในนามของพระท่านมุ้ยวัดป่าระกำเหนือ <coughs> นี่ก็เป็นอุโบสถหลังใหญ่ ของวัดป่าระกำเหนือ ที่เห็นอยู่นั้นก็เป็น <coughs> พระหน้าโบสถ์ซึ่ง พระยืนหน้าโบสถ์ก็มี ความ เคารพศรัทธาของ ชาวบ้าน วัดป่าระกำเหนือ <coughs> เป็นอย่างมาก <coughs> อุโบสถหลังนี้ท่านก็ได้สร้างเอาไว้ให้เป็น สถานที่ บำเพ็ญกิจในทางศาสนาของญาติโยมและพระสงฆ์ ทีนี้ก็เราก็ ศาลาหลังนั้นก็เป็นศาลา <coughs> การประเรียน ซึ่งก็ จะได้ทำประกอบ กิจในทางพระศาสนา วันพระ วันธรรมสวนะหรือวันกิจกรรมต่างๆก็ได้ <coughs> กระทำกันในศาลาหลังนี้ซึ่ง ท่านพระครูนิโครธจัญญานุยุต ท่านพระ พระท่านมุ้ยก็ได้สร้างเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็หลายปีที่ผ่านมา นี่ที่เห็นนี้ก็เป็นหอระฆัง <coughs> เป็นหอระฆัง ซึ่งได้สร้างแบบ <coughs> โบราณได้ <coughs> เพื่อจะให้อนัตตสัญญาณ ระฆังในเวลาทำกิจกรรมต่างๆอันด้านหลังที่เห็นนั้นก็เป็นกุฏิสงฆ์ <coughs> เป็นกุฏิสงฆ์เป็นกุฏิ ที่พัก ของพระสงฆ์ที่ท่านได้ บวชอุทิศตนในพระศาสนา <coughs> ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น เมรุ เป็นเมรุเผาศพ ซึ่ง ชาวบ้านแถวละแวกนี้เมื่อ ท่านใดที่ <coughs> ได้ล้มตายลงก็ จะนำมา เผาที่ ศาลาหลังนี้ ที่เห็นอยู่ก็คือ ศาลาเพิ่งสร้างใหม่ <coughs> ศาลาเพิ่งสร้างใหม่ก็ ท่าน พระอธิการวีรพงศ์ วีระสโพก็ได้สร้าง ศาลาหลังนี้ไว้ ให้เป็นอนุสรณ์เวลา ญาติโยมมี ใครนำปาศพมา ที่ จะเผาวัดป่าระกำเหนือแห่งนี้ก็ <coughs> ได้ทำพิธีในศาลาหลังใหม่หลังนี้ก็ สร้างอย่าง สวยสดงดงามพอสมควร ซึ่งก็ได้ฉลองไปแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้ทำ <coughs> ประกอบพิธี สักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเพิ่ง สร้างเสร็จเพิ่งทำเสร็จนะด้วยงบประมาณ ทราบว่าประมาณสี่ล้านบาท <coughs> ซึ่ง พระอธิการวีรพงศ์ในสมัยที่ ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ก็ได้ สร้างเอาไว้เป็นอนุสรณ์ ศาลาหลังนี้ก็ <coughs> เป็นศาลา การเปรียญอีก <coughs> หลังหนึ่งซึ่ง เวลามีกิจกรรมหรือว่าเป็นหอฉัน เวลาพระสงฆ์มีกิจกรรมก็ สามารถ ฉัน ภัตตาหารในหอฉันแห่งนี้ เป็นประจำเวลามีกิจกรรม <coughs> ต่างๆก็ สามารถที่จะ ใช้หอฉันนี้เป็นสถานที่ <coughs> กบฉัน นี้ก็เป็น <coughs> รอบๆบริเวณ ของวัดป่าระกำเหนือ ซึ่ง มี <coughs> ต้นไทร ร่มรื่นมีต้นไทรร่มรื่น พอที่จะให้ ผู้ที่ไปที่มาได้ พักผ่อน <coughs> หย่อนกายและก็พักผ่อนหย่อนใจ ที่เห็นนี้ก็เป็นกุฏิของ <coughs> พระสงฆ์ เป็นกุฏิของพระสงฆ์ที่ <coughs> ท่าน ได้มาพักพาอาศัยอยู่ที่นี่ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นกุฏิของพระอธิการวีรพงศ์ อวิราสโพและด้านกุฏิสองชั้นเป็น กุฏิของ <coughs> ท่านพระครูสิริปุญญาพิยุทธ์นะซึ่ง แต่ก่อนท่านก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ณสถานที่แห่งนี้คือวัดป่าระกำเหนือ อยู่หลายปี ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น <coughs> ของอนุโมทนา เวลาทอดกฐินทอดผ้าป่าก็ใช้ของ อนุโมทนานี้เป็นสถานที่รับ เอินอนุโมทนาของศรัทธาญาติโยม นี่ก็เป็น ศาลาพ่อท่านมุ้ย ศาลาพ่อท่านมุ้ยหรือว่า ศาลาพระครูนิโครธ <coughs> อาจารย์ญาณยุทธ ที่ ญาติโยมได้ร่วมกันสร้างรูปหล่อ หรือว่ารูปเหมือน เอาไว้เป็น ให้ญาติโยมได้สักการะบูชา ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็น กุฏิเก่าของ <coughs> พระครูนิโครธ จันยานุยุตนะ ซึ่งลูกศิษย์ก็ได้ร่วมกัน ก่อสร้าง กุฏิของท่านจน สำเร็จให้เป็นหลังใหม่ ซึ่งก็ได้ รื้อหลังเก่าแล้วก็ <coughs> สร้างหลังใหม่ให้ เป็น กุฏิอนุสรณ์ พระครู พระกุฏิอนุสรณ์พระครูนิโครธ จันยานุยุต พ่อท่านมุ่ย ซึ่งก็สร้างเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ <coughs> ซึ่งเป็น สร้างแบบเดียวกับที่กุฏิของพระท่านตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ อันนี้ด้านในก็เป็น กุฏิ เรียกว่าเป็นที่พักรับแขก ของพระท่านมุ่ยตอนที่ <coughs> ท่านยังมีชีวิตอยู่ ผู้ บรรยายก็ได้มากราบท่าน <coughs> หลายครั้ง ตอนที่ท่าน มีชีมี ชีวิตอยู่หรือว่าตอนที่ท่าน ยังไม่มรณภาพ พระท่านมุ่ย จันทสุวรรณโนท่านเจ้าวาดวัดป่าระกำเหนือเวลาท่านมี กิจธุระรับแขกจากโยมก็ท่านจะนั่งตรงนี้ญาติลูกศิษย์ลูกหา ก็ได้สร้างให้ ท่านเป็น ที่ระลึกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้เอง ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น ศาลา หลวงปู่มุ่ย ซึ่งก็เป็นสถานที่ประดิษฐานสรีระศพ อันนี้ก็เป็นอาคารที่ประดิษฐาน สรีระศพของ หลวงปู่มุ่ยหรือว่าพระครูนิโครธ จันยานุยุต <coughs> ซึ่ง เมื่อท่านมรณภาพลงลูกศิษย์ลูกหาก็ <coughs> ได้ช่วยกัน นำรูปหล่อ หลวงปู่หรือรูปหล่อพ่อท่านมุ้ยได้มา ประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งนี้ <coughs> ซึ่ง มีศรัทธา ญาติโยมจากสถานที่ใกล้สถานที่ไกลก็ดีได้ มากราบสรีระศพมาของ หลวงปู่มุ้ยหรือว่าพระครูนิโครธจันยานุยุตอยู่ เป็นประจำนะ ศพที่ <coughs> เห็นอยู่นี้ก็คือ ศพ หรือว่าสรีระศพของหลวงปู่มุ่ยจันทสุวรรณโน พระครูนิโครธจันยานุยุตเจ้าอาวาส วัดป่าระกำเหนือ อดีตท่านก็ เป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใส ของ ชาวพุทธทั่วไปในปัจจุบันลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ได้ นำสรีระศพของท่านมา ไว้ณ อาคารแห่งนี้เพื่อจะได้เป็นที่เคารพสักการะบูชาของศรัทธาญาติโยมทั่วไปเพราะฉะนั้นวันนี้ได้มากราบสรีระศพของท่านก็นับว่าเป็นโอกาสอันดี นี่ก็ได้ไปดูใกล้ๆ ซึ่งสร้าง ถวายโดย คุณธีระจิรตนันท์พิรุณรัตน์และธิดาพร้อมญาติอุทิศให้ ผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทั้งนั้นก็คือเป็นสรีระศพของ หลวงปู่มุ่ยจันทสุวรรณโน อันนี้ก็เป็นรูปหล่อของท่าน รูปหล่อของท่านเท่ากับองค์จริง ของที่ท่าน มีชีวิตอยู่ นี่ก็เป็นคาถา บูชา เป็นคาถาบูชา หลวงพ่อท่านมุ่ย แล้วนั่งตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวคำว่า สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะทวารตะเยนะคตัง สัพพังอปราทัง ข มะทะเมพันเต แล้วก็กล่าวว่าอุกาสะขมามิพันเต อันนี้ ท่านพันตำรวจโท ทัศพลเด็กชายคณิสร ทิพยภาสาราพฤกษ์ ตระกูลสาราพฤกษ์และท้าวนิน เป็นผู้สร้างถวาย ใน ส่วนนี้ อันนี้ก็เป็น ประวัติความเป็นมาของวัดป่าระกำเหนือประวัติความเป็นมาของวัดป่าระกำเหนือ วัดป่าระกำเหนือนี่ก็เป็นวัดราชอยู่ในเขตตำบลปากป่าระกำอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศเหนือก็ติดคลองบางไทรทิศใต้ก็ติด คลองป่าระกำทิศตะวันออกก็ติด คลองป่าระกำทิศตะวันตกก็ติดถนน สาธารณะ อันนี้ก็เป็น ประวัติของวัด ป่าระกำเหนือนะ นี่ก็เป็น ลำดับของ ท่านเจ้าอาวาสตั้งแต่สร้างวัดมาจนถึง ปัจจุบันนะก็มี ด้วยกันแปดรูป อันนี้คือประวัติของวัด อันนี้ก็เป็นสถานที่เรียกผัง เป็นผังเป็นสถานที่ตั้ง <coughs> ของวัดป่าระกำเหนือ อันนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็ เป็นแผนผังของวัดป่าระกำเหนือ ตำบล ป่าระกำอำเภอปากพนัง <coughs> จังหวัดนครศรีธรรมราช อันนี้ก็เป็นประวัติของ หลวงปู่มุ่ย หรือว่าหลวงพ่อมุ่ยจันทสุวรรณโน หรือพระโครธพระครูนิโครธจัญญาณยุทธแห่งวัดป่าระกำเหนือ อันนี้ก็เป็น <coughs> พระบูชา ของหลวงปู่ มุ่ยจันทสุวรรณโน ที่มี ศรัทธา สาธุชนได้นำไปสักการะบูชา นี่ก็เป็นรูป วาด หลวงปู่มุ่ยจันทสุวรรณโน ที่มีญาติโยมศรัทธา หลั่งไหลกันมาได้ บนบานศาลกล่าวไว้แล้วก็เมื่อ บนบานศาลกล่าวไว้เรียบร้อยก็นำมา ปิดทองใน รูป ภาพวาดของท่าน จน เต็มในภาพแต่ละภาพนะ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าท่านนั้นเป็น เกจิอาจารย์รูปหนึ่งแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะบูชาของลูกศิษย์ลูกหา จากที่ใกล้จากที่ไกล แล้วก็มาเยี่ยมท่าน พระครูนิโครธจัญญานุยุทธหรือหลวงปู่มุ่ยจันทสุวรรณโนไม่ได้ขาดสาย เพราะว่าท่านเป็น ผู้ที่มีบารมีใน ทางพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นพระประธานประจำ อาคารแห่งนี้ที่เมื่อได้มา ท่านใดที่มาที่นี่ก็ได้มากราบมา ไหว้สักการะบูชา พระพุทธรูปด้วยแล้วนี่ก็เป็นฆ้อง วงใหญ่ เป็นฆ้องวงใหญ่ ซึ่งวัดป่าระกำเหนือแห่งนี้ก็ มี เรือเรียกว่าเรือแข่ง เรียกว่าเรือยาวเรือแข่ง ก็ชื่อชื่อนามของ เรือนั้นก็ชื่อว่า นางสาวงามชื่อชื่อเรือนะชื่อว่าชื่อเรือนางสาวงามซึ่งก็ได้แชมป์อยู่บ่อยๆในแข่งลุ่มน้ำปากพนัง แข่งลุ่มน้ำ ปากพนังที่เชียนใหญ่อันนี้ก็ <coughs> เป็น เรือสาวงามที่ <coughs> ได้มีการแข่งขันอยู่ บ่อยๆที่เชียนใหญ่บ้างที่ปากพนังบ้าง นี่ที่เห็นนั้นก็เป็น ซุ้มประตูเป็นซุ้มประตูแล้วก็เป็นกำแพงที่ทาง เจ้าอาวาสท่านได้ สร้างเอาไว้ <coughs> อันนี้ก็เป็นกุฏิของ พ่อท่านซึ่ง แต่ก่อน พ่อท่านพระครูนิโครธจัญญานุยุทธท่านก็อยู่ณสถานที่อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอาคาร <coughs> พักผ่อนของ ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญณสถานที่อย่างนี้ก็นี่ก็ได้มาพักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจณสถานที่แห่งนี้ อันนี้ก็น่า ชื่นชมอนุโมทนา ที่ได้สร้างเอาไว้นี่ก็เป็นกุฏิ <coughs> รับสงฆ์เป็นกุฏิรับสงฆ์ ของวัดป่าระกำเหนือซึ่ง พ่อท่านมุ้ยได้ สร้างไว้ นี่ก็เป็น กุฏิ <coughs> เป็นกุฏิพักสงฆ์ ตอนเป็นกุฏิพักสงฆ์นี่ก็เป็นกุฏิพัก สงฆ์ที่ท่านได้ มาบวชในศาสนาแล้วก็ได้มา อยู่ณสถานที่อย่างนี้อันนี้ก็ เป็น <coughs> ที่นั่ง รับแขก ของพระสงฆ์ที่ ท่านเดินทางมาก็มา พักผ่อนณสถานที่แห่งนี้ <coughs> ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น ห้องน้ำ เป็นห้องน้ำ เวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆก็ ท่านก็สามารถ มาเข้าห้องน้ำ ห้องท่าณสถานที่แห่งนี้ได้ และที่เห็นอยู่นู้นก็เป็น <coughs> เรือพระนะเป็นเรือพระ ซึ่งเรือพระแห่งนี้ก็ลากไป ยังปากพนังบ้างยังสถานที่ต่างๆเพื่อประกอบ กิจในทางศาสนา วันนี้ก็ได้มาวัดป่าระกำเหนือเห็นความสวยสดงดงามในปัจจุบันนี้ก็ ยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมเมื่อตอนนี้ท่านพระครูนิโครธจัญญานุยุทธ ท่านมีชีวิตอยู่ อันนี้ก็คือศาลา ปฏิบัติธรรม <coughs> ของวัดป่าระกำเหนือ ซึ่งวันนี้วันพระธรรมสวนะโยมญาติโยมก็มาร่วมกันเป็นจำนวนมาก ก็ <coughs> เพราะฉะนั้นท่านใดที่ มีโอกาส มีเวลา ก็ สามารถมากราบ สรีระศพ <coughs> ของ หลวงปู่มุ่ยหรือว่าพระครูนิโครธจัญญานุยุทธ ซึ่งเป็น สถานเป็น พระ ที่มีบารมี สามารถที่จะ มาเคารพบูชาสักการะ สรีระศพของท่านได้ที่วัดป่าระกำเหนือตำบลป่าระกำอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะเพราะว่าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ผู้พูดท่านก็มา กราบนมัสการท่านอยู่บ่อยครั้ง ก็เรียกว่าท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจ เมตตามีจิตใจเมตตา ต่อทุกๆท่านวันนี้ก็ได้มาก็ขอ อนุโมทนาที่ได้มาร่วมในนี้